สุดอลังการส่องเครื่องหัวลิซ่า BLACKPINK ทำขึ้นพิเศษมีชิ้นเดียวในโลก กับลุคสุดแซ่บที่ต้องร้องว้าว เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาของวันที่ ห้า กันยายน Blackpink ได้ปล่อยคอนเซปต์โปสเตอร์ Born Pink ออกมาใหม่ ให้เหล่า Blink ทั่วโลกได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ และต้องบอกเลยว่าความสวยของสาวๆนั้นก็สร้างความเซอร์ไพรส์อีกครั้ง ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าสี่สาวในลุคแบบนี้นั้นทั้งสวยและปังมากๆค่ะ และสำหรับลุคของน้องลิซ่านี้ต้องบอกเลยค่ะ ว่าเครื่องหัวของเธอนั้นอลังการแบบสุดๆ ซึ่งเครื่องหัวชิ้นนี้ถูกออกแบบให้มี detail ทั้งโซ่และลูกปัดเรียงร้อยอย่างปราณีต โดยแบรนด์มิกชิไมเป็นแบรนด์เครื่องประดับสัญชาติเกาหลีใต้ และเป็นแบรนด์เครื่องประดับชิ้นเอกระดับ Head Piece เพราะไม่ได้มีวางขายทั่วไป และชิ้นนี้ก็ถูกจัดทำขึ้นพิเศษสำหรับน้องลิซ่า แถมเครื่องหัวชิ้นนี้ยังไม่มีการเปิดเผยราคาออกมาให้ทราบอีกด้วยค่ะ ว่ามีราคาเท่าไหร่ และงานนี้ก็มีผู้คนจำนวนมากได้เข้ามาสอบถามถึงราคา และสนใจที่จะสั่งซื้อชุดเครื่องหัวที่น้องลิซ่าใส่ ซึ่งเจ้าของแบรนด์ได้ตอบกลับว่าขอบคุณสำหรับความสนใจและการสนับสนุน มีคำถามมากมายในการสั่งซื้อเครื่องหัวชิ้นนี้ แต่เราไม่ได้ขาย เพราะว่ามันเป็นงานศิลปะและมีเพียงแค่ชิ้นเดียว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องประดับที่ดูหรูหราและก็สวยล้ำค่า เหมาะกับน้องลิซ่ามากค่ะ และงานนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าเราจะได้เห็นเครื่องประดับ H-Piece อันนี้ในมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังปล่อยออกมาหรือเปล่าค่ะ และถ้าพูดถึงอีกหนึ่งแฟชั่นล่าสุดของน้องลิซ่าใน title poster ในเพลง ShutDown ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งลุคที่น้องลิซ่านั้นเซ็กซี่และก็แซ่บจริงๆค่ะ และงานนี้น้องลิซ่าก็ปรากฏตัวในธีมชุดสีฟ้า ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าจุดเด่นของชุดนี้ก็คือกางเกงยีนสุดแซ่บตัวนี้นี่เอง และถ้ามองแบบเผินๆหลายคนก็อาจจะคิดว่าน้องลิซ่าใส่กระโปรง แต่จริงๆแล้วมันคือกางเกงยีนสุดเท่ค่ะ และนอกจากนี้ยังมีเสื้อตะข่ายอยู่ด้านในเสื้อกั๊กสีฟ้า ซึ่งก็มีชื่อ Lalisa ที่แฟนๆสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน แม้จะอยู่ในระยะที่ไกลค่ะ และงานนี้แฟนๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าด้านหน้ายังเซ็กซี่ขนาดนี้ แล้วถ้าน้องลิซ่าหันหลังจะเซ็กซี่ขนาดไหน ซึ่งงานนี้ก็คงต้องรอติดตามกันใน เอ็ม วี ShutDown กับลุคสุดแซ่บของน้องลิซ่าในลุคนี้ค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ